งานง่ายเราไม่ชอบงานยากเราถนัด ไม่ใช่หนูนะ
งานยากไม่ได้มีแค่จีน่าละ
งานยากงานหินงานช้าง งานใหญ่ ระวัง
ไหนลองแกล้งไหนลองแกล้งทำดิ
เอาบอลน้ำก็คือไม่ต้องเอาตัวลงไป
ใช่ใช่
ลงคุกเข่าลงไปก็ได้
ระวัง
อันนี้เป็นสามเด็กสามลิตรเลตต้องมีกล้องเดียว
อาหารกลางวันหายไปแล้วเนอะสุดลงไปข้างล่างสุดไปตื่น
ความยากต่อไป คือจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้น วันนี้มันช่างเป็นวันที่ยาวนานซะเหลือเกิน
พี่โต๊ะเนี่ยฮะแก๊งนี้ตักโต๊ะมีใครบ้าง โอเคนะเอานะ ได้ ตัดหน้าครับพี่เราไม่มีตัดหน้านะไม่มีตัดหน้านะ
เหนื่อยตรงนี้ อยากขำแต่ต้องขีบ ไม่งั้นหนวด